สุขาภิบาลอาหารปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจคุณภาพ การเติบโตของสังคมเมืองในปัจจุบันมีผลต่อการดำรงชีวิตของผู้คนมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน วิถีชีวิตที่ต้องเร่งรีบ ทำให้หลายคนหันมารับประทานอาหารจานด่วน หรืออาหารปรุงสำเร็จพร้อมทาน ที่หาซื้อง่าย สะดวกและรวดเร็ว ดังนั้น ร้านอาหารจึงควรให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้านสุขาภิบาลอาหาร เพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคในการเลือกรับประทาน ซึ่งต้องดำเนินการตามเกณฑ์มาตรฐาน อาหารสะอาด รสชาติอร่อย Clean Food Good Taste ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข โดยมีเกณฑ์อยู่ด้วยกัน สอง ระดับ ได้แก่ หนึ่ง ระดับพื้นฐาน สอง ระดับดีมาก ซึ่งในระดับพื้นฐานประกอบด้วยเกณฑ์จำนวน ห้า หมวด ดังนี้ หมวดที่ หนึ่ง เรื่องสถานที่จำหน่ายอาหาร ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สามสิบห้า ข้อ ประกอบด้วย หนึ่ง บริเวณที่จำหน่ายและบริโภคอาหาร สิบ ข้อ สอง บริเวณที่เตรียม ปรุง ประกอบอาหาร สิบห้า ข้อ สาม บริเวณห้องส้วม สี่ ข้อ สี่ ค่าความเข้มของแสงในบริเวณต่างๆ หก ข้อ หมวดที่ สอง เรื่องอาหาร กรรมวิธีการทำ ประกอบ หรือปรุง การเก็บรักษา และการจำหน่ายอาหาร ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสอง ข้อ ประกอบด้วย หนึ่ง อาหารสด อาหารแห้ง และอาหารปรุงสำเร็จพร้อมบริโภค สิบ ข้อ สอง น้ำดื่มและน้ำใช้ เจ็ด ข้อ สาม น้ำแข็ง ห้า ข้อ หมวดที่ สาม เรื่องสุขลักษณะของภาชนะ อุปกรณ์ และเครื่องใช้อื่นๆ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สิบเอ็ด ข้อ หมวด สี่ เป็นเรื่องของสุขลักษณะส่วนบุคคลของผู้ประกอบกิจการ และผู้สัมผัสอาหาร ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน หก ข้อ และหมวด ห้า เรื่องการตรวจสารปนเปื้อนเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียในอาหาร ภาชนะอุปกรณ์ และมือผู้สัมผัสอาหาร ซึ่งจะต้องมีการตรวจจำนวน สิบ ตัวอย่าง และในส่วนระดับดีมาก จะต้องผ่านเกณฑ์ในระดับพื้นฐาน และเกณฑ์การพัฒนาและยกระดับมาตรฐานสถานที่จำหน่ายอาหารในระดับก้าวหน้า อีกจำนวน เก้า ข้อ ซึ่งจะต้องผ่านเกณฑ์ในทุกข้อ การรับรองมาตรฐานทั้งสองระดับ มีอายุการรับรองจำนวน หนึ่ง ปี โดยหน่วยงานที่เป็นผู้รับรองได้แก่ หนึ่ง ระดับพื้นฐาน รับรองโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สอง ระดับดีมาก รับรองโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ร่วมกับศูนย์อนามัย หรือสถาบันพัฒนาสุขภาวะเขตเมือง ป้ายรับรองมาตรฐาน ระดับพื้นฐาน หนึ่ง สถานที่จำหน่ายอาหารที่มีพื้นที่มากกว่า สองร้อย ตารางเมตร ขนาดป้ายรับรองมาตรฐาน ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร สอง สถานที่จำหน่ายอาหารที่มีพื้นที่น้อยกว่า สองร้อย ตารางเมตร ขนาดป้ายรับรองมาตรฐาน สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตร หรือตามความเหมาะสมของรูปแบบสถานที่จำหน่ายอาหาร ระดับดีมาก หนึ่ง ขนาดป้ายรับรอง ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร และอีกประเด็นที่ผู้ประกอบการต้องให้ความสำคัญ เพื่อประชาชนจะได้มั่นใจในการเลือกซื้อเลือกบริโภค นั่นก็คือเรื่องของตลาดสดและตลาดนัดน่าซื้อ ซึ่งตลาดสดน่าซื้อมีเกณฑ์อยู่สองระดับ คือ หนึ่ง ระดับดีต้องผ่านเกณฑ์ขั้นพื้นฐาน สิบเจ็ด ข้อ และ สอง ระดับดีมากต้องผ่านเกณฑ์ขั้นพื้นฐาน สิบเจ็ด ข้อ และเกณฑ์ขั้นพัฒนา สิบแปด ข้อขึ้นไป รวม สามสิบห้าถึงสามสิบแปด ข้อ ในส่วนตลาดนัดน่าซื้อมีเกณฑ์อยู่ สาม ระดับ คือ หนึ่ง ระดับพื้นฐานต้องผ่านเกณฑ์ สิบ ข้อ สอง ระดับดีต้องผ่านเกณฑ์ สิบห้า ข้อ และ สาม ระดับดีมากต้องผ่านเกณฑ์ ยี่สิบ ข้อ เราก็ได้ทราบกันแล้วว่า ร้านอาหาร ตลาดสด หรือตลาดนัดน่าซื้อ ควรมีการดำเนินการตามเกณฑ์อย่างไร เพื่อจะได้สร้างความมั่นใจให้ประชาชนในการเลือกซื้อ เลือกบริโภค ซึ่งส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพดี ปลอดภัยจากความเสี่ยงต่อโรค หรืออันตรายที่เกิดขึ้นจากน้ำและอาหาร ทั้งนี้ หากสถานประกอบการ หรือเจ้าของตลาดนัด ตลาดสด ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถศึกษารายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ สำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์อนามัยทุกแห่งทั่วประเทศ